สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในงาน บวงสรวงพญานาคเก้าตระกูลนะครับณวัดดอนขนาก อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดดอนขนากนะครับอยู่ออกมา
ยิ่งทำยิ่งได้นะครับยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ
ออกไปทาง อำเภอบ้านแพ้วนะ
โอเคนะครับอ่าทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะครับเรามาถอนคำสาบกสาบานนะครับคำสาปแช่งนะครับเราวันนี้เราจะถอนนะครับถอนให้หมดไปนะครับคำสาปนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอัจโยโนพันเต อัจจขมายถาภาเรยถามุนเหยถาอกุโสเรเยนะยังการัมเหเอวังพันเตอัจโยโนปฏิคันหัตถะอาเตยิงสังวเรยามาข้าพเจ้าอ่ะทุกท่านกล่าวชื่อนามสกุลตนเองนะครับ
ข้าพเจ้านายไตรเทพไกรงู
ขอตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดต่อพระศาสนาพระธรรมพระอริยสงฆ์สมมุติสงฆ์พระโพธิสัตว์บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านเทพทรงองค์เทพองค์พรหมทั้งหลายพระธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระเพิงพระพายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในมือโลกธาตุในแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาลทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลเบื้องบนจรดอรูปภพเบื้องล่างจรดนรกมหาอเวจีเบื้องซ้ายเบื้องขวารายรอบสุดเขตจักรวาลไม่ละอายบาปไม่เกรงกลัวต่อบาปการซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเพ่งโทษให้โยนความผิดให้ผู้อื่นยุยงส่งเสริมให้แต่ความสามัคคีนำเรื่องราวที่ไม่จริงไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิดชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้ใจคิดทรยศหักหลังเพื่อนฝูงผู้มีพระคุณทั้งหลายประพฤติผิดศีลธรรมทำร้ายทรมานเช่นเข็นฆ่ามนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งมนุษย์และอมนุษย์ด้วยความประมาทพลาดพลั้งใดๆด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการความตั้งใจความไม่ตั้งใจด้วยจิตอกุศลด้วยจิตโมหะบันดาลโทสะตัณหาร้อยแปดไม่ว่าจะประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจใดๆก็ตามทำให้ท่านทั้งหลายได้รับความทุกข์ทรมานทางกายทางใจทั้งเมื่อในอดีตชาติและในการปัจจุบันนี้ วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับ
นายไตรเทพไกรงู
เคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเจ้าเราเซียนพระองค์ใดภูตผีปีศาจอสุรกายยักษ์มารเหล่าใดอาทิสมานกายสัมภเวสีทั้งหลายเทพพรหมทุกชั้นฟ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้ท่านใดได้แก้บนไปแล้วก็ดีหลงหรือไม่ได้แก้บนก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจะนับประมาณไม่ได้แม้ในชาติปัจจุบันเป็นการไม่สมควรเสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจขอให้ท่านทุกรูปทุกนามทุกจิตทุกวิญญาณทุกภพทุกภูมิปูนงดโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทานให้ขาดกันในชาตินี้เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติติดภพติดภูมิในชาติหน้าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไปจะอธิษฐานพรเพียงข้อเดียว ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับ
ข้าพเจ้านายไตรเทพไกรงู
ขอกราบอาราธนาและอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์พระโพธิสัตว์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทวยเทพทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลโปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้กับข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับ
นายไตรเทพไกรงู
ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิดด้วยจิตริษยาอาฆาตพยาบาทด้วยโรคด้วยความโกรธและความหลงจองล้างจองผลาญเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจมีตัณหาอุปทาน มานะทิฏฐิกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดโดยรู้เท่าไม่ถึงการชอบอธิษฐานในสิ่งที่ผิดและสาปแช่งด้วยความหลงผิดข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิตติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ คำอธิษฐานใดๆคำสาปแช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติพลัดพรากหรือถึงแก่ความตายข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ณถอนโมถอนพุทถอนท้าถอนยะถอนต้องคำสาปให้หมอยมวยถอนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใดคำอธิษฐานอันใดที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้เพราะต้องคำสาปให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาติตลอดจนณปัจจุบันเวลานี้ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ณศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ต้องคำสาปทั้งมวลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะตั้งแต่ปัจนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์พลังธรรมพลังจักรวาลพลังฟ้าดินพลังสุริยันจันทราดารารัศมีพลังเทพพลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตอยู่ในทิศทั้งหลายพลังพระอริยสงฆ์เจ้าพลังพระธรรมเจ้าพลังพุทธเจ้าทุกๆพระองค์โปรดแผ่พลังรัศมีให้ข้าพเจ้าและผู้ที่มาร่วมพิธีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์วิบากกรรมอันใดจงพินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวงนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขอย่างแท้จริงและดับทุกข์ได้ใน ทุกสถานการณ์ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับเชิญรับต่อได้เลยครับ